ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เดือน 5 และเดือน 12 ปีชวดและปีมะแม บุคลิกของท่านนั้นเป็นคนที่นิสัย เป็นคนจริงจังในทุกเรื่องราว ท่านไม่ยอมให้อะไรผ่านไปง่ายๆ โดยที่ท่านไม่เข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดละออ ท่านมีเป้าหมายชัดเจนในการประกอบธุรกิจหรือการดำเนินชีวิต เป็นคนที่รักพี่รักน้อง แต่พี่น้องก็มักจะนำความเดือดร้อนมาสู่ท่านอยู่เสมอ ท่านเป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบอยู่ภายใต้การปกครอง หรือเป็นลูกน้องของใคร สำหรับเรื่องของความรักของท่านนั้น ความที่ท่านเป็นคนมีเสน่ห์ จึงมีคนมารักมาชอบอยู่อย่างมากมายและตลอดเวลา แต่ท่านควรจะรอให้อายุของท่านมากสักหน่อยจะดีกว่า เนื้อคู่ของท่านนั้นจะเป็นคนบ้านไกล อาจจะมาจากต่างแดนเลยด้วยซ้ำ สำหรับอาชีพที่เหมาะสำหรับท่านนั้น ควรจะเป็นธุรกิจระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าส่งออก การค้าขายกับต่างประเทศ หรืองานบันเทิง งานโรงแรม หรืองานขายอาหาร ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องประดับ พวกนี้เป็นอาชีพที่เหมาะสำหรับท่านมากๆ ทำแล้วจะเจริญรุ่งเรือง ก่อร่างสร้างตัวได้อย่างรวดเร็ว